สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาจะมาทำซุปหน่อไม้นะคะ เราจะเอาหน่อไม้มาขูดก่อนนะคะ หน่อไม้เขาขูดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นแทนค่ะ หรือว่าเราจะขูด เฉพาะที่เราขูดได้นะคะ ก็คือขูดทุกด้านเลยค่ะ จากนั้นเราค่อยหั่นค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ก็คืออาใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ น้ำใบย่านางค่ะ เปิดเตาค่ะ ก็คลุกไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาร้อนค่ะ พอเขามีควันขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ก็มีน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ ข้าวคั่วค่ะ น้ำมะนาวค่ะ อันนี้จะเป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ หอมแดงซอยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ พริกป่นค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพริกเจียวนะคะ เจียวน้ำมันค่ะ ถ้าใครไม่มีใช้พริกป่นก็ได้ค่ะ ขอเติมพริกนิดนึงค่ะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะ แล้วก็ปรุงตามที่ชอบเลยค่ะ ค่ะสำหรับซุปหน่อไม้วันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ